Input R O R L H D นะคะ จะเป็นการใส่ค่าระยะนะคะ ของจุดที่เราจะทำการรังวัดค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะใส่ค่าเป็นศูนย์นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ Input Forward เอช ดี นะคะ เราจะใส่ค่าระยะกันที่ หนึ่ง เมตรนะคะ เพราะเราค่ะจะนำตัวของเป้าปริซึมไปตั้งด้านหน้าของวัตถุภายใน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส สามสามสอง เอ็น มือสองค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ในส่วนของโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ จะอยู่ในโหมดวัดระยะค่ะ ให้เรากดที่ปุ่มวัดระยะนะคะ จากนั้นนะคะให้ทำการกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ โดยกดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ จากนั้นค่ะกดเข้าที่ Offset ค่ะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ และโปรแกรม DIST OFFSET นะคะ จะอยู่ที่ เอฟ สอง นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ และเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ Input R O R L H D นะคะ จะเป็นการใส่ค่าระยะนะคะ ของจุดที่เราจะทำการรังวัดค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะใส่ค่าเป็นศูนย์นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ Input Forward เอช ดี นะคะ เราจะใส่ค่าระยะกันที่ หนึ่ง เมตรนะคะ เพราะเราค่ะจะนำตัวของเป้าปริซึมไปตั้งด้านหน้าของวัตถุภายในร้านนะคะ ให้เรานะคะกดเคลียร์ที่ เอฟ สาม ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะใส่ค่าที่ หนึ่ง เมตรนะคะ และกด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่เราตั้งไว้ และกดแมสที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวกล้องก็จะทำการคำนวณค่าระยะนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมมาให้เรานะคะ ค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตร สี่สิบสาม เซนกับอีก หก มิลนะคะ หากเรานะคะต้องการเรียกดูค่าระยะราบนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ และค่า วี ดี นะคะ ซึ่งเป็นค่าระยะในแนวดิ่งนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เก้า เมตรนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มวัดระยะอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ และค่า เอส ดี นะคะ ซึ่งเป็นค่าระยะราบนะคะ ก็จะโชว์ขึ้นมาให้เรานะคะ ค่า เอส ดี นะคะ จะอยู่ที่ สี่ เมตร สี่สิบสาม เซนกับอีก เจ็ด มิลนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้โปรแกรม DIST OFFSET เบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส สามสามสอง เอ็น มือสองค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการใช้โปรแกรม DIST OFFSET นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส สามสามสอง เอ็น มือสองค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือว่าจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิต ร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ